งวดเข้ามาแล้วกับการคลี่คลายคดีน้องชมพู่แห่งบ้านกกอก ตำรวจสืบสวนอย่างรอบคอบนาน แปด เดือนกว่า กระแสสังคมเกิดอาการเริ่มเบื่อหน่ายเอือมระอา กับเรื่องราวความขัดแย้งในกระแส เมื่อแรกรักน้ำต้มผักยังว่าหวาน เมื่อจืดจางน้ำตาลหวานยังว่าขม เมื่อแรกรักทำสิ่งใดเธอก็ชม เมื่อรักขมทำสิ่งใดเธอก็เมิน
ใจคอยคอยเก้อหรือไร สงสารดาดมาคืนดีได้โปรดเห็นใจผลักไสพี่ใหญ่แก้วตา อภัยพี่เถิดฤดี
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ